วิน เมธวินบอกท้าทายมาก หลังพลิกรับบทหนุ่มเจ้าเสน่ห์ในซีรีส์ F4 Thailand เพิ่งจะลงเล่นซีรีส์เป็นเรื่องที่ 2 ก็ต้องเจอกับโจทย์ยากกับการพลิกรับบทเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ในซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว Boy Over Flower จาก GMMTV ซึ่งงานนี้นักแสดงหนุ่มสุดฮอตวิน เมธวินยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายสุดๆ แต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อขอทุ่มเทโชว์ศักยภาพทางการแสดงให้เห็นกันอย่างเต็มที่ ดีใจกระแสตอบรับมาแรงขั้นสุด พร้อมการันตีเนื้อหาความสนุกเข้มข้นเต็มอิ่มทุกโมเมนต์แน่นอน โดยหนุ่มวินเผยว่ายอมรับเลยว่าคาแรคเตอร์ในเรื่องนี้เป็นอะไรที่ยากสำหรับผม เพราะคาแรคเตอร์ตัวละครแตกต่างจากเรื่องแรกที่ดู cute ๆน่ารัก สดใสจิตใจดี ไม่ได้เป็นคนที่คิดอะไรซับซ้อน วางแผนโปรยเสน่ห์เก่ง แต่ในเรื่องนี้ผมต้องรับบทเป็นกวินหนุ่มเจ้าเสน่ห์สุดๆเพลย์บอย มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง แต่ก็เป็นคนมีเหตุมีผล ด้วยความที่คาแรคเตอร์มันต่างจากเรื่องแรกมาก ซึ่งตรงจุดนี้ผมต้องเตรียมตัวฝึกฝนพัฒนาทักษะและทางการแสดงเพิ่มขึ้น ด้วยการไปเรียน acting workshop เพิ่มเติม ในส่วนที่เรายังรู้สึกว่าทำไม่ได้ทำไม่ดี หรือบางอย่างที่เราไม่เข้าใจความคิดของตัวละครจริง ๆ ผมก็จะขอคำปรึกษาจากผู้กำกับพี่โอ ซึ่งพี่เขาก็จะอธิบายให้ฟังถึงเหตุผลที่มาที่ไปว่าอะไร ที่ทำให้ตัวละครนี้มีความรู้สึกแบบนั้น เมื่อเลยทำให้เราเข้าใจความคิดของตัวละครมากขึ้น ซึ่งถ้าถามว่ามันยากไหมกับการเล่นบทนี้ ผมจะไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นแรงกดดัน แต่ผมจะมองว่ามันคือสิ่งที่ท้าทายความสามารถของเรา ยิ่งพอเราได้มาเข้าฉากจริง ๆ ก็ยิ่งรู้สึกสนุก ชอบเหมือนได้ปลดปล่อย ได้ใช้พลังงานเยอะดี เพราะเราต้องสื่ออารมณ์ออกมาให้ชัดเจนจริงจัง ซึ่งการได้มาเล่นบทนี้มันเหมือนเราได้พัฒนาฝีมือทางการแสดงของเราด้วยครับ ที่สำคัญต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนกับกระแสตอบรับที่ดีมาก คอยส่งกำลังใจ มีแนะนำและติชมกันเข้ามาเยอะในโลกโซเชียล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมาก สุดท้ายก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วย รับรองว่าคนดูจะได้เสพทั้งความสนุกและแง่คิดต่างๆ ครบถ้วนเต็มอิ่มแน่นอนครับ ติดตามชมบทบาทใหม่ของวิน เมธวินได้ในซีรีส์ F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว Boy Over Flower